รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ข้อความใครเนี่ย สวัสดีค่ะพี่มุก ช่วยด้วยค่ะ หนูเป็นคนขี้ลืมขั้นสุดยอด พอจะมีวิธีแก้ไหมคะ เอาจริงๆพี่ก็เป็นคนขี้ลืมขั้นสุดยอดเหมือนกันค่ะ กับบางเรื่องมันก็ขำๆนะคะ แต่พอลืมหนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็พอทำให้คนอื่นเดือดร้อนวุ่นวายไปด้วย แต่เอาละค่ะ จะลืมอะไรก็ลืมได้ วันนี้มุกจะไม่ลืมที่จะพาทุกคนไปที่ฮู้สตูดิโอค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฮู้
อ้าวสวัสดีครับผม
เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้ได้ยินอะไรลืมอะไร
อ๋อ เมื่อกี้ค่ะ คือมีแฟนรายการเขาทักมาว่าเป็นคนขี้ลืมต้องแก้ปัญหายังไงดี
อืม
พี่ฮู้
อ๋อ
ทำไงดีคะ
แล้วเราขี้ลืมได้ไหม
เราก็ขี้ลืมเหมือนกัน เราต้องทำยังไงดีเนี่ย
โอเคฮะเข้ากับ DIY
เป็นปัญหามากเลย
ครั้งนี้ของเราเลยนะครับนั่นก็คือเราจะทำ Note Board แม่เหล็กสำหรับคนขี้ลืมกันครับผม
โอ้ดีมาก เฮ้ย แต่ว่าเราลืมทักทายแฟนรายการค่ะ
นั่นสิ
เราต้องทักทายกันก่อน โอเค 1 2 3 สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DIY Club คลับของคนรักงาน DIY นะคะ วันนี้เราจะทำ Note Board แม่เหล็กใช่ไหมอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
ใช่แล้ว Note Board อุปกรณ์ก็มีบนโต๊ะนี่เลยครับพี่เตรียมไว้หมดแล้ว หนึ่งก็คือ
กรอบรูป
กรอบรูปนั่นเองนะครับกรอบรูปนี่ทำหน้าที่ในการเป็นตัวบอร์ด ที่จะเป็น Note Board สำหรับติดโน้ตต่างๆแต่ว่าความพิเศษของ
ค่ะ
Note Board ตัวนี้ไม่ใช่แค่เอาเข็มหมุดปักธรรมดาแต่เราจะใช้เป็นแม่เหล็กนั่นเอง
อ๋อ
แม่เหล็กติด อะไรที่มันติดกับแม่เหล็กได้ ติ๊กตอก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 
ถามหนูอีกละ ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้จริง
แม่เหรียญอ่ะเหรียญ
เหรียญติดกับแม่เหล็ก
ติดได้ไหม ไม่ได้เหรอ
เหรียญสมัยนี้ติดได้แต่ถ้าเหรียญสมัยก่อนเป็นเงินติดไม่ได้เหรียญสมัยนี้มันเป็นเริ่มผสมเหล็กแล้วมันติด
อ๋อ อ๋อสมัยนี้สิ
แม่เหล็กได้
เป็นเหล็ก คือเหล็ก
เหล็กนั่นเอง
ใช่
เหล็กที่จะติดกับแม่เหล็กได้
ค่ะ มีอะไรอีก
เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการ ทำ Note Board ครั้งนี้ก็คือแผ่นเหล็ก นะครับแต่ว่าแผ่นเหล็กที่มีขายทั่วไปเนี่ยที่เป็นแผ่นบางๆอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ค่อยมี มันจะเป็นแผ่นหนาๆเนาะ
แล้วถ้าไม่ได้เป็นแผ่นเหล็กอย่างเงี้ยค่ะเราใช้อะไรแทนได้ไหมคะ
อันนี้เราจะใช้แผ่นสังกะสี
อืม
ครับผมสังกะสีจะบางๆแล้วก็มันมีส่วนผสมของ โลหะที่เป็นเหล็ก
อ๋อ
ชื่อมันคือสังกะสีแต่ว่ามันก็น่าจะมีส่วนผสมด้วยเพราะว่า มันสามารถติด แม่เหล็กได้เอามานี่ไหนติดไหม
อ่า
เห็นไหมครับ ก็คือเราเอาคุณสมบัติตัวเนี้ยมาใช้ในการทำเป็น
อืม
บอร์ดแม่เหล็ก อุปกรณ์ต่อไปนะครับที่ต้องใช้ในการตัดแผ่นสังกะสีนั่นก็คือ
อืม กรรไกรแน่นอน
กรรไกรตัวนี้นั่นเองนะครับตัวนี้ลองเปิดดูซิลองง้างดู
อืม
เห็นไหมว่ามันจะค่อนข้างหนาตัวใบกรรไกรมันจะหนามาก มันก็สามารถที่จะตัดตัวแผ่นสังกะสีได้ส่วนตัวนี้เป็นกรรไกรเล็กๆแล้วก็ไว้ใช้ตัดตัวผ้านะครับวัสดุต่าง
ใช่ อ๋อ ต่อไป
ๆต่อไปที่ต้องใช้ก็คือ
ผ้าพวกนี้อะคะ
ผ้าใช่แล้ว
เอามาทำอะไรเอ่ย
ผ้าเอามาแทนที่เราจะติดแผ่นแม่เหล็กติดแผ่นสังกะสีธรรมดาเนี่ยมันก็ดูแบบ
ไม่สวยใช่ไหมคะอืม
ไม่สวยงามมันดูแข็งๆเนาะ เราก็เลยสามารถที่จะเอาผ้าลายสวยๆที่เรามีเหลือใช้
มาตกแต่งเพิ่มได้
มาตกแต่งมาหุ้มได้ผ้าพวกนี้ก็อาจจะเป็นผ้าที่เกิดจากผ้าที่เราไม่ใช้แล้วก็ได้นะ
อืม
ที่เป็นผ้าที่เหลือจากการตัดผ้าม่าน
อืม
ผ้าที่เหลือจากการตัดเสื้อผ้าหรือเสื้อยืดตัวเก่าของเราที่ อาจจะหลังอาจจะขาดลายยังสวยอยู่ แล้วก็เอาตัวนั้นอะตัดเป็นลายสวยๆมา ใช้เป็น
อืม
งานตกแต่งของเราได้
แล้วอย่างนี้ไม่ต้องเป็นผ้าได้ไหมคะ
มีไหมมีเศษผ้ามีเศษผ้าอะไรที่บ้านมีแล้วแต่ไม่ได้ใช้
เศษผ้า ไม่ ค่อยมีค่ะเพราะว่าที่ไม่ได้ใช้ก็ทิ้งไว้หมดแล้ว
เก็บไว้บ้างสิ
<laughs> คราวหลังจะเก็บไว้บ้างค่ะเพื่อมาทำ DIY
ทีนี้ หลังจากที่เรามีผ้าแล้วมีนี่แล้วนะครับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการติด ชิ้นงานต่างๆเราใช้เจ้านี่ครับใช้มาหลายเทปแล้วนะ
ค่ะ อืม
ใช้มาหลายรายการแล้วหลายครั้งแล้วนี่คืออะไร
กาวสองหน้า
เทปกาวสองหน้านะครับผม
เฮ้ยวันนี้หนูรู้จัก <laughs> รู้จักหนูรู้จัก
รู้จักกันเหรอ ผมดีใจด้วย เมื่อกี้ลุ้นแทบแย่เลยเนี่ย
<laughs>
ลุ้นจริงๆว่าจะรู้จักไหมเนี่ยอ๋อโอเคเทปสองหน้านะครับผมเชื่อว่าทุกคนคงรู้จัก
ไปต่อค่ะ
เมื่ออุปกรณ์ครบแล้วนะฮะลืมอีกชิ้นหนึ่งที่อาจจะต้องใช้นะครับในการตัดตัวแผ่นสังกะสีบางทีเรา
ก็ อ่า
อาจจะไม่รู้ว่าเราจะ ร่างแล้วตัดเส้นตรงไหนเราใช้ตัวเมจิกสำหรับขีดซึ่งเมจิกตัวเนี้ยนะครับเป็นเมจิกที่
อืม
เป็นแบบ เขาจะเรียกว่าเมจิก permanent เป็นแบบกันน้ำ
อืม
waterproof นะครับซึ่งมันจะเขียนบนแผ่นสังกะสีติด
ก็คือมันไม่เลอะใช่ไหมคะ
แล้วมันไม่หลุด แต่ถ้าจะให้เช็ดเราก็ใช้ตัวทินเนอร์นะเหมือนน้ำยาล้างเล็บนี่แหละ
อืม อืม
เช็ดก็จะออกไปได้
อืม
นะครับผม โอเค
โอเค
ตอนนี้อุปกรณ์ก็ครบแล้วนะ
ครบแล้ว
เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลย
ต่อไป ได้เลยค่ะ
ครับ ขั้นแรก
เริ่มที่อะไรเอ่ย
เริ่มที่การ แกะกรอบรูปออกมา แกะเป็นไหม กรอบรูปตัวนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่ แล้วก็ค่อยๆดันตัวล็อกให้มันหลุดออกมา แล้วก็เปิดแกะออกมา
อืมก็คือดันได้เลย
โอเคออกมา กรอบรูปตัวนี้ก็คือเราอาจจะใช้กรอบรูปเก่าที่กระจกแตกเสียหายไปแล้วไม่ได้ใช้แล้วเอามาใช้ก็ได้
ค่ะ อืม
หรือจะใช้อย่างอื่นนอกจากกรอบรูปมีอะไรได้อีกที่มันคล้ายๆแบบนี้ติ๊กตอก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 กลมๆกลมๆมีเป็นกรอบ
นาฬิกา อ่า
กรอบนาฬิกาที่เสียแล้วเราก็สามารถถอดเอามาทำแบบนี้ได้เหมือนกัน
อืม
ขอให้มันมีความเป็นเฟรมเป็นกรอบที่มัน แข็งแรง
อืม
นะครับผม ตอนนี้ได้กรอบรูปแล้วแล้วก็ถอด
ค่ะขั้นตอนต่อไป
ชิ้นกรอบรูปออกมาแล้วก็ดูที่ตัวแผ่นที่มันรองข้างหลัง เพราะเราจะต้อง
อืม
เอาแผ่นสังกะสีเนี่ยใส่เข้าไปในช่องว่าง
อ๋อแทนอันนี้ใช่ไหมคะ
ของกรอบรูป แทนรูปใส่แทนรูปเข้าไป
ค่ะ
ตัวแผ่นรองเราก็ยังใช้อยู่นะครับผม
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ใช้ตัวนี้นี่แหละ ทาบไปบนแผ่นสังกะสีของเราแล้วก็ตัดออกมา
อืมอันนี้ก็คือมาแบบพอดีแล้ว
พี่ตัดให้เรียบร้อยแล้วใช่ตัดให้พอดีปุ๊บ เดี๋ยวคนจะไม่เชื่อว่ากรรไกรเราตัดได้นะครับเดี๋ยวจะลองตัดเล็กๆให้ดู
<laughs>
ว่ามันตัดได้จริงๆ
คนเขาจะไม่เชื่อว่ากรรไกรตัดได้จริงๆเหรอคะ
อันนี้มันเป็นกรรไกรสำหรับตัดสังกะสีไง
อืมโอเคได้ลองทำให้ทุกคนดู
ถ้ากรรไกรอย่างนี้ตัดได้แน่นอน ใช่ ให้หนูทำนี่แหละ
อ๋อได้ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่จะลองขีดเล็กๆแล้วให้หนูลองตัดดูปุ๊บ ใช้ตรงนี้ก็ได้ วิธีทำแล้วก็ใช้ตัวนี้วางทาบลงไป เคลียร์พื้นที่นิดนึงนะครับ ตรงนี้ สมมุติว่ามันยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่มันเหลือขอบเล็กๆเดี๋ยวพี่จะให้ลองตัดกันดู ปึ๊บ
ก็ขีด
นี่
โอเค
ตัดไปตามเส้นสีดำ
โอ้โห ได้ค่ะ
เอามาเอาใจช่วยน้องมุกหน่อยว่าจะตัดได้ไหม
โอ้แต่ว่ามันก็แข็งอยู่เหมือนกันนะคะ
แข็งอยู่ครับ แต่ว่ามันก็ตัดได้
อืม
ตอนตัดนะครับต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าตัวสังกะสีเนี่ยมีความคมมาก มันเหมือนกับใบมีดเลยทีเดียวแหละนะเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆทำนะครับก็อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองแล้วก็ผู้ปกครองก็อาจจะคอยช่วยดูแลตรงนี้นิดนึงนะครับมันคมมากจริงๆแล้วก็
อืม
ตรงที่ต้องระวังคือตรงส่วนของมุมของตัวแผ่น ตรงนี้มันจะคมนะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ถือว่าเรียบร้อยเมื่อกี้พี่ตัดมาไม่พอดีเราก็จะเก็บความเรียบร้อยให้มันเรียบร้อยขึ้นทีนี้ พอเราได้แผ่นตัวนี้ปุ๊บนะครับ
ก
ขั้นตอน็ต่อไปของเรา ก่อนที่จะเอามาใส่ในกรอบรูปก็คือการหุ้มผ้าลายสวยๆก่อน
คือ อ๋อก็ต้องหุ้มผ้าก่อน่
ใช
โอเค
ซึ่ง วิธีติดผ้า เข้าไปเราใช้เทปกาวสองหน้าใช่ไหมอันนี้เรียกว่าอะไร
อืม ใช่ค่ะกาวสองหน้าค่ะ
อ๋อโอเค
กาวสองหน้ามันติดผ้าเหรอคะ
ติดได้ครับผมได้
อืม
ติดได้ฟึบ โอเค ทีนี้ ก่อนที่จะติดเนี่ย เราจะต้องรู้ว่าจะติดตรงไหนเนาะ เราติดรอบๆ
อืม
ตัวแผ่น
ถ้าเราติดแค่มุมอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ติดแค่มุมมันจะตัวผ้ามันจะไม่ตึงค่ะ เพราะเราจะเอาผ้าตรงนี้ติดเข้าไป
อ๋อ
ในนี้
อืม
ให้ตึง ให้สวยงามแต่ถ้าเราติดแบบว่าเป็นแค่มุม
อืม แค่มุมมุม
มันก็จะหย่อนหย่อนอย่างนี้
อืมจะโหวโหวนิดนึง
มันจะไม่ตึงแล้วก็ไม่สวยงามนะครับผมเพราะฉะนั้นเทคนิคก็คือติดให้รอบตรงนี้แล้วก็ติดเป็นกากบาทอย่างนี้ด้วย
ค่ะ อืมโอเค
โอเคทำ
มาเดี๋ยวหนูติดให้ค่ะ
แล้วก็อย่าติดทับตรงนี้ ทับหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ทับค่ะ
โอเคไม่ต้องทับกัน
โอเค
แล้วก็ตัวระหว่างมุกติดไปนะครับระหว่างที่มุกติดเราก็จะ มาดูว่าผ้าที่เราต้องตัดออกมาเนี่ยมันจะชิ้นประมาณไหนยังไงให้พอดีกับการติดชิ้นงานของเรา ก็คือแผ่นสังกะสีของเรานะครับหรือกรอบรูปของเราเนี่ยมันก็จะขนาดประมาณนี้ เราก็จะต้อง ตัด เอาไปทาบกับผ้าแล้วตัดออกมาให้ตัวผ้าเนี่ย มีขนาดใหญ่กว่าตัวกรอบรูปหรือแผ่นสังกะสีของเราเนี่ยประมาณข้างละ1นิ้วนะครับผม หรือเท่าไหร่ก็ได้แต่ไม่เยอะมากเพราะว่าเราจะต้องเอามา พับ เก็บขอบด้านข้างแบบนี้ลักษณะนี้
อืม
ลักษณะนี้ นั่นเอง เอาให้มันพับสะดวกครับผมอย่าหนาไปอย่าสั้นไปถ้าสั้นไปมันจะเก็บความเรียบร้อยได้ยากเนาะ กากบาทด้วยค่ะนี่
อ๋อกากบาทด้วย
มันลอยหน้าลอยตาหรอ
<laughs>
ฮะ
ลืมค่ะลืมเห็นไหมหนูบอกแล้วว่าหนูขี้ลืม
โอ้โห ขี้ลืมจริงๆเลยหนูเป็นคนขี้ลืม
งั้นเราก็ต้อง
ได้
มันทับไม่ได้ก็เป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
ก็อย่าทับแล้วก็ตัดนี้ปุ๊บมันก็ไม่ทับแล้ว
อืม
ขี้ลืมแล้วก็ขี้เกียจด้วยป่ะ
<laughs> ไม่ค่ะ
ขี้งกนะ
ไม่ค่ะ
DIY เราเป็นคนขี้งกนะเพราะเราจะเป็นคนขยะยังไม่ทิ้งเลยเราก็ต้องเก็บเอาไว้ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด
จริงเหรออ๋อ ทำ DIY ต่อ
เหมือนบ้านพี่นั่นแหละ ดูของ
<laughs> เชื่อค่ะเชื่อ
ไม่เคยทิ้งอะไรเลยนะโอเค พอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บโชว์นิดนึง เราก็ลอกเทปกาวออกมาเดี๋ยวพี่จะหุ้มผ้าแล้วนะครับ
อืม
หรือถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้เทปกาวสองหน้าในการติดนะครับก็อาจจะใช้สเปรย์กาวพ่น หรือใช้กาว กาวยางหรือกาวอะไรก็ได้ที่ทาลงไปเพื่อให้มัน สามารถติดกับผ้าได้นะครับนี่นะครับเราก็เอามาวางเข้าไป ปุ๊บ
แบบนี้
เสร็จแล้วก็พับ ปุ๊บ พับอย่างเดียวก็ได้
อ๋อไม่ต้องติดกาว
ไม่ต้องติดก็ได้ใช่ พับปุ๊บปุ๊บ ดูความเรียบร้อยว่ามันตึงสวยงามไหม
อ๋อสวยงาม
ตึงสวยงามไหม ขั้นตอนต่อไปก็คือ
สวยงาม
ใส่เข้าไปในกรอบรูป เคยใส่ไหมกรอบรูป
เคยใส่ค่ะ
โอเค
โอเค
ใส่เข้าไปเลยดูซิกรอบรูปเคยใส่ไหมด้านนี้ด้านนี้ด้านหน้านะด้านหลังนะ
โอเค
โอเค
<laughs>
ฉลาดมาก
อ่า
เกือบไปแล้ว
อันนี้มีอันนี้ไหมคะไม่มีโอเค
โอเค
แล้วเราก็
ต่อไปทำไงใส่กรอบรูป
แบบนี้
อันนี้คือแผ่นปิด
อ๋อยังไม่ต้องปิด
มาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย โอ้โหไว้ใจไม่ได้ปล่อยไม่ได้เลย
<laughs> พี่ฮูต้องคอยดูตลอดนะคะ เพราะว่าหนูขี้ลืมหนูบอกแล้ว
อ่ะ ฟึบ แป๊บนึง
อืม ไม่มีฝั่งนี้ไม่มีค่ะ
โอเค เสร็จแล้วก็ใส่
อ๋อโอเค
ลงไปปิดให้เรียบร้อยแป๊บนึงนะคะอ่ะ ฟึบ
อืม
ปิดล็อก ตัวล็อกของแต่ละกรอบรูปก็จะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้มันจะเหมือนเป็นเขี้ยวเอาไว้ล็อก บางตัวเขาก็จะมีเป็นเหมือนเลื่อน แบบเป็นตัวแผ่นนี้เลื่อนเลื่อนไปเลื่อนมาหรือบางตัวเขาก็จะเหมือน
อืม
อ๋ออันนี้
อันนี้เป็นแบบ
นี่แบบนี้นะครับตัวนี้ตัวล็อกจะเป็นลักษณะนี้เป็นเขี้ยวที่จะใช้ ดันล็อกเอา บางตัวก็ไขน็อตเอาก็มี
อืม
แล้วก็ กรอบรูป เพิ่มเป็นความรู้แล้วกันเผื่อบางคนไม่รู้ หรือเผื่อบุ๊กจะไม่รู้ด้วยนะ
ค่ะ อะไรคะ
มันจะมีขาไว้ตั้งใช่ไหม
อ๋อ
ขาตั้งเนี่ยมันจะตั้ง ในด้านนี้ใช่ไหม
อืม
กับด้านนี้ กับด้านนี้ถ้าหนูใส่แล้วกลับหัวหนูก็จะตั้งแบบนี้ไม่ได้นะเพราะขามันไม่ตั้งเพราะขามันจะตั้งไม่ได้
อืม ไม่ได้ <laughs> ค่ะ
บางคนใส่สลับข้างนะครับ
ค่ะ
ก็ลองดูเพราะบางคนอาจจะใช้ลายเป็นรูปนกเป็นรูปต้นไม้ใช่ไหมครับมันจะมี
โอ้
บนมีล่าง
อืม
ถ้าเราไปใส่สลับข้างมันก็ตั้งไม่ได้นะ นี่กรอบรูปที่เป็นแมกเนต
<laughs>
ก็เสร็จเป็น บอร์ดเนาะ
สวยมากใช่แล้วดูแบบเนี้ยบดู แบบว่า สวยมากเพราะว่าเราแล้วก็แบบว่าไม่ได้ใช้ของอะไรที่มันอยู่ไกลตัวเลยค่ะก็เป็นของใกล้ๆตัวทั้งนั้นเลย
ใช่ เป็นของที่ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะเรา
ใช่
ขี้ลืมแล้วก็ยังขี้งกด้วย
ใช่
เนี่ยขี้งกกรอบรูปเสียแล้วเศษผ้าที่ไม่ใช่แล้วนะครับแผ่นสังกะสีก็ไปแอบตัด
อืม
ของบ้านคนอื่นมา
<laughs> ไม่ได้สิแบบนี้
ก็เราจะได้ตัว บอร์ด
ค่ะ
แต่อุปกรณ์ที่ใช้ในการติดโน้ตติดอะไรต่างๆมันคืออะไรนะเมื่อกี้พูดไปแล้วเหล็กมันติดกับอะไร
เหล็กติดกับเหล็กค่ะ
ติดเหล็กกับเหล็กเหรอ
ต้องติดกับโลหะติดกับอะไรอ่ะพี่ฮู้
เหล็กมันดูดกับอะไรล่ะแม่เหล็กมันดูดกับ
แม่เหล็ก
อ่ะเอาแม่เหล็กมาลองติดดู
อ่าแม่เหล็กดูดกับแม่เหล็ก
เหล็กดูดกับแม่เหล็ก
เหล็กดูดกับแม่เหล็ก
เรียนจบมาจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงค่ะ อืม
นี่อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้มันหลุด
ตัว magnet magnet ที่เป็นแม่เหล็กนั่นเองนะครับที่เขาจะมีตัวอักษรติด
มันติดไหมคะ
ติดเข้าไปได้
ติดแล้วเนี่ย
ติดได้นี่เห็นไหม
อ่า
แต่ว่าเราสามารถที่จะ create ลวดลายหรือว่าภาพ น่ารักของเราเองได้ลงไปบนตัวแม่เหล็ก
อันนี้คือ พี่ฮู้ซื้อมาคือมันมีแม่เหล็กแบบนี้อยู่แล้วใช่ป่ะคะ
ใช่มีทั้งที่เป็นสำเร็จแบบที่มีอยู่แล้วนะครับแบบนี้กับแบบอันเนี้ยพี่ทำเอง
อืม อ๋อ
พี่ใช้ตัวอักษรที่เขา มีขายหรือว่าเป็นอะไรของเล่นของเราก็ได้ที่มันเราไม่ได้ใช้แล้วแหละตัวตุ๊กตาตุ๊กตุ่นอะไรเงี้ยเราก็เอามาติดแม่เหล็กเองได้แม่เหล็กนั่นก็คือตัวแผ่นนี้นี่เอง
ค่ะ อืม อืม
มันจะมีแผ่น แม่เหล็กฟรึบ ตัวนี้ วิธีติดก็คือเหมือนเดิมใช้เทปสองหน้าติดลงไปแต่ทีเนี้ยเราสามารถหาลายสวยๆ
อืม ค่ะ
รูปภาพที่เราปริ้นออกมาอย่างจะเป็น Note Board ที่บอกว่าเราเป็นวันหยุดนะ
อ๋ออันนี้พี่ฮูปริ้นเองเหรอคะ
holiday
อุ้ย
เป็นวันเก
มีอันนี้ด้วยค่ะ Happy Birthday
ิ ด เป็นลวดลายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็สามารถ
ทำเป็นแบบเป็นของขวัญให้เพื่อนให้แฟนให้ใครก็ได้เลย
เป็นชื่อของเราตัวเองก็ได้เป็นชื่อ
ใช่ใช่
น้องมุกขี้ลืมแล้วก็ติดเอาไว้เวลาลืมอะไรก็จะแปะเอาไว้แปะลืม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 ไว้เยอะ
<laughs> อืม ใช่
อะไรอย่างนี้
ก็อาจจะปริ้นไว้เลยนะว่าเราต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเอาไว้เตือนเรา
ใช่ใช่ อ่ะมาลองทำสักทีหนึ่งสักอันหนึ่งมา โดยใช้ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่เต้าหู้จะเอา ให้เราลองทำ อ่ะตัวนี้ดีกว่าน่าจะน่ารักดี ทำจากลายผ้าตัวนี้ทำเป็นใบไม้ก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวนะ ใบไม้ใบไหนดี
อืม
โอ้ใหญ่
ผ้าสวยอีกแล้ว
ผ้าที่เหลือจากการตัดผ้าม่านนี่แหละครับ
อืมตัดผ้าม่านเองเหรอคะ
มันส่วนมากมันจะเหลือ ส่วนมากมันจะเหลือใช่บางทีเราแต่งบ้านใช่ไหมครับมันก็จะมีหลายบ้านที่เขาต้องเลือกผ้าม่านเองใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
ผ้าม่านมันเวลาซื้อเป็นม้วนเนี่ยมันไม่พอดีกับม่านที่บ้านหรอกเวลาเขาตัดเขาต้องมีส่วนที่มันเหลือเวลาไปให้ช่างเย็บช่างตัดเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เศษผ้าพวกนี้นี่แหละ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
มาทำงานศิลปะที่บ้านเราได้โอเคเดี๋ยวขอตัด เอาชิ้นนี้แล้วกันนะใบไม้ตรงนี้มันค่อนข้างไซส์กำลังดี แล้วเราก็ เอามาติด กับแม่เหล็กแล้วตัดออกมา
อืม
ที่ลุยๆนี่อาจจะ ปล่อยให้มันลุยๆหน่อยก็ได้เก๋ๆหน่อยเหมือนแบบวินเทจวินเทจหน่อย
อืม
ชอบไหมวินเทจ
ชอบค่ะ
ชอบทุกอย่าง
ทำไมพูดเสียงเหมือนไม่เชื่อหนูเลยคะ
แรกๆก็เชื่อหลังๆนี่ไม่ค่อยเชื่อแล้ว
<laughs>
ไม่ค่อยมั่นใจต้องเช็คบ่อยๆนี่เห็นไหมมันลุยๆหน่อยเป็นวินเทจวินเทจ
อืม
เสร็จแล้วเจ้าตัวนี้นี่แหละที่เราจะเอามา
เอามาตัด
ติดลงไปบนนี้
ติดอันนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ติดเทปติด
กาวสองหน้า
กาวสองหน้าลงไปบนนี้ หรือใช้กาวก็ได้นะเดี๋ยวพี่เอาใช้กาวติดให้ก็ได้ค่ะ
ใช่เพราะว่าอันนี้อาจจะ
จะได้ไวขึ้นนิดนึง
ยากด้วย
กาวพี่ไปไหนมุกขโมยไปใช้ที่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่กาวอะไรอะคะพี่ฮู้
กาวลาเท็กของพี่
อ๋
โอ้ยอ๋อเจอแล้วครับ
อ
อึ๊บ โต๊ะพี่มีทุกอย่าง
<laughs> เหมือนโดเรมอนอะ
<laughs> อึ๊บ อ้าวทากาวให้ ทากาวเสร็จแล้วก็แปะลงไปบนนี้นะครับ
ได้ค่ะ
โอเค ทาก็ไม่ต้องหนามาก
อืม
ทาให้ หมาดๆจะได้ไม่เลอะฟึบ อ้าว ติดลงไปได้ ติดชิดๆหน่อยนะ
ได้ค่ะ
จะได้ ไม่เปลืองแม่เหล็กเราต้องใช้แม่เหล็กให้คุ้มค่าที่สุดด้วย โอเค
นี้ได้ไหม
เสร็จได้แล้ว จากนั้นก็ตัดมา
อืม
ตัดเองไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อนนี่
ตัดยากไหมคะ
ไม่ยากนี่
อ่า
ตัดเลย
ก็ดู ไม่แข็งมากนะคะ
ไม่แข็งไม่แข็งโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อืมอุ้ย
อ้าว
เนี่ยมันติดกันนี่
เห็นไหมเราเป็นแม่เหล็กแท้
อืม ระวัง
ได้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดน
ก็แอบแข็งนิดนึงนะคะเด็กๆ
ก็เวลาตัดนะครับเทคนิคในการตัด อะไรที่มันแข็งๆแล้วต้องออกจะได้ออกเราจะออกแรงน้อยหน่อยก็คือ เราต้อง ลึกๆใช้พื้นที่ลึกๆตัด น้ำหนักมันจะ ออกแรงน้อยถ้าเราตัดใช้ไปปลายแต่มันออกแรงเยอะกว่ามันจะขาด อันนี้เป็นความรู้ใหม่อีกแล้ว
ก็เป็นทริคของพี่ฮู้อีกแล้วค่ะ ที่สอนมุก
ใช่สอนมุกแต่สอนมุก
<laughs>
ทุกครั้งเลย
จริงเหรอคะ
ใช่
ก็สอนหนูไปเรื่อยๆค่ะหนูเป็นคนขี้ลืมค่ะ
<laughs> โอ้ยเทปนี้อ้างได้แบบว่าสบายใจมากเลยว่าเป็นคนขี้ลืมอ่ะ
<laughs>
ก็จะได้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเก็บอีกหน่อยนึงก็ได้ให้เรียบร้อยแต่ว่าก็
อ่า
เซอร์ได้นะสไตล์วินเทจนะครับ ไม่ต้องเรียบร้อยมาก <laughs> ได้แม่เหล็กแล้วเอามาติด Note Board
มาดูกันค่ะ ทุกคน
แปะเข้าไป
หนึ่งสองสาม อ๋อติดเบาไป เย้
โอเค
เย้ ได้แล้วเห็นไหมง่ายมาก มีอะไรอีกคะมีอะไรมาติดอีกไหม ก็คือ
มีอะไรติดไหม
ก็ถ้าอยากจะใช้ผ้าไหนเอามาตัดติดแม่เหล็กก็แล้วแต่เลยเนาะ
ใช่แล้วครับ ก็ไอเดียนี้ก็ง่ายๆนะครับลองไปใช้กัน่ดู
ใช ง่ายมากค่ะ
และนอกจากไอเดียของกรอบรูปที่เราทำไปแล้วนะก็จะมีไซส์ใหญ่ได้ด้วยกรอบรูปมีหลายขนาดนะฮะจะเป็น
ใช่ ก็แล้วแต่ชอบเลย
แล้วแต่ชอบจะเป็นกรอบรูปที่เป็นกรอบลายหลุยต่างๆก็ได้นี่
อ่า ก็ดู
เห็นไหมลวดลายสีก็จะเข้มขึ้นตัดกับ
สวยไปอีกแบบ
รูปภาพที่จะติดลงไปกันลืมหรือเป็นโน้ตที่เราติดลงไปก็ได้หรือที่บอกไปแล้วคือเราอาจจะใช้
ค่ะ ใช่
ไม่ใช่กรอบรูปเราใช้ กรอบของตัวนาฬิกาเรือนนาฬิกาหรือว่า กล่องขนม
อืม
ที่เป็นโลหะ
พวกกล่องคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่กล่องคุกกี้แล้วก็แค่เอามาแล้วก็อาจจะปิดผ้าให้
อืม อืม
สวยงามแล้วก็มาใช้แทนแผ่นสังกะสีได้เหมือนกันนะครับผม
ได้เหมือนกัน ก็เรียกได้ว่า DIY วันนี้นะคะก็น่ารักเก๋ๆแล้วก็เหมาะกับคนขี้ลืมเป็นที่สุดค่ะเอาไปตกแต่งบ้านก็ได้สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ขี้ลืมจริงๆเอาไว้ตกแต่งบ้านก็ได้หรือเอาไว้บนโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วครับผม
ใช่ก็เป็นประโยชน์กับทุกคนเลยค่ะ DIY วันนี้
เย้เสร็จแล้วครับ
ถ้ารู้ตัวเองนะคะว่าเป็นคนขี้ลืมเนี่ยเราก็ต้องเริ่มหาวิธีจัดการกับอาการขี้ลืมของเราค่ะไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่หรือว่าใครก็ตามนะคะถ้าขี้ลืมอ่ะตอนนี้ก็ยังแก้ทันนะคะเพราะ
อืม อืม ยังทันใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
มุกทันไหม
มุกยังทันค่ะมุกก็ยังทันเลยหรือว่าคนแบบว่าคนที่อายุมากๆแล้วก็ยังทันนะคะวันนี้
อ่า ครับ
DIY Club ของเราค่ะมีคำตอบสำหรับคนที่แก้อาการที่ขี้ลืม <laughs> อะไรเนี่ย
อืม
แก้อาการที่ลืมไม่หายใช่
นั่นไงลืมนี่ก็ยังลืมเลยนะ มา
พี่ฮู้มีคำตอบใช่ไหมบอกไปเลย
เดี๋ยวมาหาวิธีแก้ปัญหาขี้ลืมกันนะครับผม
<laughs> บอกไปค่ะ
หนึ่งก็คือ มีสมุดโน้ตเอาไว้จดบ้างนึกอะไรออกก็จดจดจดเอาไว้
อ่าเป็นวิธีเบสิกเลย
จดจดจดแล้วก็ พูด พูดดังๆพูดในใจดังๆหรือพูด
อ่า
ซ้ำๆซ้ำๆว่า
อืม
อย่า ซื้อส้ม2 โลซื้อส้ม2 โล
ซื้อของของเรา
สะกดจิตเอาไว้แล้วเราก็จะเริ่มแบบ
อ่าจำได
จำมันได้
้
ใช้การจำออกเสียง
ใช่
บ่อย
หรือการทำซ้ำๆก็ได้เหมือนกัน
ๆใช่
สมมุติว่าเราแบบอ่านหนังสือแล้วก็เราก็พยายามวาง หนังสือเนี้ยไว้ที่เดิมเป็นประจำแล้วสมองร่างกายเราอ่ะก็จะแบบอัตโนมัติไปหยิบหนังสือตรงนั้นได้
จะรู้โดยสัญชาตญาณว่าช่วย
มันจะเป็นช่วยการจำใช่
ฝึกความจำเป็น
ใช่ใช่
การฝึกความจำของเราว่าหนังสือเล่มนี้มันจะต้องอยู่ตรงนี้แหละอันนี้ต้องอยู่ตรง่นี้แทนที่เราจะวางไปมั่วซั่วมันก็จะระบบสมองของเรามันก็จะไม่เป็นระบบระเบียบ
ใช ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ลองทำหรือจะใช้
อะไรอีก
Note Board ที่เราทำเนี่ยฮะเป็นตัวช่วย่ได้ในการเขียนโน้ต
ใช แบบนี้
แล้วก็จดแปะบันทึกเอาไว้เวลาเดินผ่านแล้วก็มองเห็นเรื่อยๆว่าเราต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้นะวันนู้นวันนี้ปฏิทินช่วยจำต่างๆ
อืม อืม
แล้วก็อาจจะมีการเขียนโน้ตโดยใช้สีที่แบ่งถึงเรื่องความสำคัญเช่นอะไรที่เร่งด่วนที่ต้องทำ
อาจจะเป็นแดงไปเลย
ก็เป็นสีแดง รองลงมาสีส้มสีเหลืองสีขาว
อ่าไล่สีมา
ชิวๆตามความ ร้อนแรงของสี สีชิวๆก็แบบสีชมพูสี
<laughs> อ่า
เบาๆพาสเทลก็แบบไม่ต้องทำรอไปก่อนรอไปก่อน
อืม <laughs> งั้นถ้าเราแดงหมดเลยได้ไหมคะ
แดงหมดเลย
เราก็จะได้ทำตามที่เราแผนไว้ทุกอย่างเลย
มันก็จะมันต้องให้ความแบ่งความสำคัญนิดนึง
อ๋อโอเค
ไม่งั้นทุกอย่างแดงหมดก็ในความสำคัญก็ต้องมีอะไรที่สำคัญมากกว่ากัน
อ๋อใช่เพราะว่าถ้าเราเนี่ยทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันหรือแบบจำอะไรหลายอย่างพร้อมกันเนี่ยทำให้เราเนี่ยสับสนแล้วก็ความจำไม่ดีด้วยอันนี้เป็นอีกทริคหนึ่งเหมือนกัน
สับสนนะ ใช่ อันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆที่ให้ลองไปทำดูแล้วก็เป็นการ
ใช่
ช่วยแก้โรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยเหมือนกั่นนะครับ
ใช อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่ฮู้ ก็คือการดูแลตัวเองค่ะ นอนหลับให้อิ่มกินอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็แบบหมั่นบริหารสมองเยอะๆ
อืม
หากิจกรรมทำเช่นแบบเล่นดนตรีทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันจะช่วยให้สมองเรา
อืม
active ค่ะ เหมือนกับร่างกายของเราเนี่ยถ้าเราได้ออกกำลังกายบ้างเนี่ยเราก็จะ active ใช่ไหมคะสมองเราก็เหมือนกันพอสมอง
อืม อืม
active ปุ๊บเราก็จะแบบจำได้เราก็จะไม่เป็นคนขี้ลืมอีกต่อไปค่ะ
อืมเอาไปใช้นะ
ได้เลยค่ะอันเนี้ยที่พูดอยู่ก็เดี๋ยวตัวเองเอาไปใช้หมดเลย
อืม
<laughs> และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ DIY Club คลับของคนรักงาน DIY นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เต้าหู้มากๆเลยค่ะ
ครับผมยินดีครับ
ที่มาช่วยสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานสร้างสรรค์เนาะก็ครั้งหน้าพี่เต้าหู้จะแชร์ไอเดียอะไรในการทำ DIY ก็อย่าลืมติดตามชมกัน ได้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ETV วันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายอ๋อนี่
ย
เอาไปใช้ติดโน้ตแก้ลืม
ใช่
เขียนสคริปต์ไว้
ก่อนอื่นเนี่ยเขียนสคริปต์ก่อนเลย <laughs> แต่ว่าแบบเนี้ยผ้ามันสวยมากเลยนะคะ
ใช่อันนี้
เพราะว่ามันเหมือนเป็นสีเข้มแล้ว
เป็นวอลเปเปอร์ เป็นลายวอลเปเปอร์
พอมันตัดกับกระดาษแล้วมันสวยดี
ใช่
ถ้าเรารู้ตัวเองนะคะว่าเป็นคนขี้ลืมเราก็ต้องเริ่มหา
อืม
วิธีจัดการกับมันค่ะไม่ว่าจะแบบเด็กผู้ใหญ่หรือว่าใครก็ตามนะคะ
อืม
แก้ตอนนี้ก็ยังทัน วันนี้ DIY Club ของเราก็มีคำตอบสำหรับคนที่แก้อาการที่ขี้ลืม อะไรเนี่ย
อืม
แก้อาการที่ลืมไม่หายใช่
นั่นไงลืมนี่ก็ยังลืมเลยนะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เต้าหู้มากๆเลยนะคะที่มาช่วยสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานสร้างสรรค์
ครับผม
วันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วค่ะ
อืม
พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ติดตามพวกเราได้ใน DIY Club ทางสถานีวิทยุโทร หนูพูดผิดไปผิดมาเอาใหม่ค่ะ